สวัสดีครับ ตอนนี้อยู่กับ dpsz นะครับผม
Yeah
วันนี้ก็มาทำอะไรวะ
มาถ่ายรูปครับ
เออ <laughs> เออ มาถ่ายรถ
มาถ่ายรถ มาถ่ายรถ
รถ นี่เจ้าของรถมานี่ นี่ก็เป็นมือวิดีโอนะครับ
อืมมานี่ มานี่ มานี่ เอออยู่ตรงกลางอย่างงี้
อ่า นี่รถอะไร
Civic Coupe
อ่า Civic Coupe
ใช่
อ่า เครื่อง
แค่ยี่สิบแปด
K K ยี่สิบสี่ก็พอ ยี่สิบสี่ก็พอแล้ว
เคยี่สิบสี่ทำอะไรอีก เคยี่สิบสี่เฉยเฉย
K ยี่สิบสี่เดิมเดิม
อ๋อ เดิมๆ
เดิมเดิมๆเลยไม่ได้ทำไม่ได้
กี่ม้า
สองร้อยสี่สิบเอ็ด
สองร้อยสี่สิบเอ็ด
เม็ด
ม้า
อ่าไปดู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 
โอเคโอเค อันนี้ก็เพิ่งไปวางมาเลยใช่ป่ะ เมื่อกี้เลยเหรอ
วาง
มึงวางเร็วจังวะ วางที่ไหนเนี่ย โปรโมทอูหน่อย
วางที่อู่
กูรู้
วางที่อู่มิดไนท์มิดไนท์กาลาด
<laughs> มินนายกาลานะครับผม เดี๋ยวเราขึ้นเพจไปให้ ติ้ง <laughs> มึงไง เออ ใครใครสนใจก็ไปวางได้ วางแค่กี่นาทีเองนะเมื่อกี้
ยี่สิบนาทีเองพี่
ยี่สิบ
ยี่สิบนาทีเสร็จเลย
<laughs> อันนี้ก็เป็นเคเดิมๆมองเห็นป่ะ อ๋อ อันนี้ก็คือเลือกเป็นสีดำใช่ไหม
ใช่
แล้วก็อันนี้อะไรวะ
อันไหนแท่น เครื่องแท่นเครื่อง
How Sport อ๋อซื้อแท่นเครื่องสองอัน แล้วมีอะไรอีกวะ
สามสามอัน
อ่าสามอัน แล้วก็มี
คอไอดีท่อไอดี
อ๋อถ้าไอดี คือของอะไรอ่ะ
สกัง
กลางก็คือก็คือมึง
ที่ตดเหม็นๆใช่ไหม
มึงเลือกเองหมดเลยใช่ป่ะ
ใช่เลือกเองหมดเลย
ในการในการประกอบ
เลือกเองหมดเลยสั่งเองซื้อเองหมดเลย
ก็คือเลือกเลือกอะไรมามั่ง
เลือก
ที่นอกจากเครื่อง เครื่องก็รู้แล้วว่าเป็น เค ยี่สิบสี่
ก็เลือกอันนี้อันนี้แล้วก็
อันนี้ก็เป็น เคจูน
สีฝาก็เลือกเอง
อ๋อ
อะไรอย่างนี้แล้วก็มีท่อ
ท่อของอะไรนะ
จีไป
ไม่นึกนานอ่ะ
แล้วไมค์มึงไปไหน
นี่
อ๋อเสียบอ๋อเสียบไว้
จีไปท่อท่อของพี่ก๊อตจีไป
อ่าแล้วก็ขึ้นเพจไว้ ติง
ตึง ต่อพี่ก๊อตต่อพี่ก๊อต
โอเคแล้วก็อันนี้เป็นคูเป้ มันมีหลายตัวไหมคูเป้เนี่ย
คูเป้ก็เป็น อี เค คูเป้มันเป็นก็มีตัว บ้านเรา ภายในของ
บ้านเขา
ของผมเป็นภายในบ้านเราก็เป็นภายในไทยอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ อ่ะดูภายในก่อน มา กูรอมึงอยู่เนี่ย เห็นไหมเนี่ย
ไม่แต่ภายในก็ธรรมดาเป็นเบาะหนังไม่ได้เปลี่ยนภายในยังไม่ยังไม่ได้เก็บ
หมอหนังมีคราบขาวๆนิดหน่อย
ไม่ใช่
น่ะแปลกๆแล้วอันนั้นอะ
โอเคเห็นมานะเปิดไฟดิ
เปิดแล้ว
นี่เปิดแล้วเหรอ
แล้วดูได้
แล้วก็เป็นหัวเกียร์
เกียร์ไทอาร์
เดี๋ยวขึ้น insert ดีกว่าน่าจะเห็นชัดกว่า
แล้ว
ใช่หัวเกียร์ Type R แล้วก็คันเกียร์
หัวเกียร์ Type R
คันเกียร์เคจูน
เกียร์จูน
คันเกียร์เคจูน
ใช่
พวงมาลัยมูเก้น ใช่ปะ
ใช่
แท้ทั้งคันครับ
อืม
มึงบอกแท้ก็ได้ไม่มีใครรู้หรอก
เออ
มีแท้อย่างเดียว
คือ
อะไร
เครื่อง
แล้วก็เป็น
อ๋อรถมึงก็รถรถปลอมเหรอ
รถผม
รถมึงรถปลอมเหรอ
อ๋อนี่ก็เป็นล้อมูเก้น
แล้วมูเก้นเขาเรียกมูเก้น
ล้อมูเก้น
เอ็ม เอฟ สิบ ป่ะตอนนี้ใช่ไหมเออ
ใช่ใช่แล้ว
เอ็มเอฟ สิบ
yeah
โอเค
มูเก้น เอ็มเอฟสิบ
อันนี้ก็เป็นกันชนหน้าอันนี้เปลี่ยนมาใช่ไหม
ใช่แล้ว
เป็นกันชนหน้าของ
แบ็คยาร์ด
Backyard
Backyard ตอนแรกเป็นของอะไร
ตอนแรกเป็นของเดิม
กอยาร์ด
อะไรวะเนี่ย Backyard อ่ะแล้วก็อะไรวะจะเปลี่ยนอะไรเพิ่มอีกปะ
จัดทรง
เดี๋ยวเปลี่ยนเครื่องใหม่
โอ้ไม่เปลี่ยนไปไหนอีกอะ
จัดทรงไงให้มันเตี้ยลงงี้เหรอ
ใช่เพราะอันนี้มัน มันเป็นยางเดิมจะไม่ได้เปลี่ยนยางอันนี้มันฟรีทิ้งมันมันเอาไม่อยู่ก็เลยจะเปลี่ยนยางให้ใหญ่ขึ้นเกาะมากขึ้นแล้วจัดทรงใหม่นี่มันสูงไงรถมันสูง
อ๋อ อืม อันนี้เจ้าของบอกทำมาแข่งกับ เอฟ เค มึงอะ
ใช่เจ้าของว่าทำมาแข่งกับ เอฟ เค
เป็นไงคิดว่าเป็นไง
กินอยู่แล้ว
นี่คือ
หมายถึงมึง
ใช่ กินอยู่แล้ว
<laughs> สู้ได้ไหมเนี่ย
ก็ต้องดูมันเนี่ยกะเอามาแข่งกับมันเลยเนี่ยกะเอามา
อ๋อ
แดก เอฟ เค ก็เห็นม้าเท่ากัน เอฟ เค ก็สองร้อยสี่สิบเอ็ด
เออเท่ากันเป๊ะ
แล้วทำไมไม่ติดโลโก้เนี่ย
มันไม่มีให้ติด
อะไรคูเป้ไม่มีโลโก้
มันเป็นกระจังแต่ง
อ๋อเป็นกระจังแต่งอันนี้กระจังอะไร
ใช่ กระจังมัน เอส ไอ อาร์ หรือ Type R จำไม่ได้
จำไม่ได้สักอย่างไฟก็เป็นของเดิม
ใช่ไฟเดิมเลย
ไฟเดิมไฟท้ายเดิม
ไฟเดิมยังไม่ได้ขัด
ยังไม่ได้ขัด
มันก็จะเหลืองๆตามสีรถอัน
ใช่
ใช่
นี้มันเหลืองสปูนไหม
<laughs> เหลือง
สีรถเนี่ย
เอออันนี้เขาเรียกว่าสีเหลืองอะไรอ่ะ
เออเหลืองอะไร
มันคือเหลือง วาย ห้าหก
เหลือง วาย ห้าหก
วาย หกนี่คือรหัส
ใช่รหัส วายห้าหก
โง่เลยกู โง่เลยกู
บางคนเรียกสปูนบางคนเรียก Type R
อ๋อแล้วแต่คนเรียก
ใช่
อ่าแต่ว่าแต่ว่ารหัสมันคือ วาย ห้าหก
ใช่
อ่า
เดี๋ยวไปดูข้างหลังดีกว่าอันนี้จะเปลี่ยนเป็นยางอะไรนะ
ยางโตโย
อ๋อ
ยางรัดแกง
โตโยเข้าได้นะครับเดี๋ยวไปเก็บตังค์ที่มัน อันนี้ไฟไฟท้ายเปลี่ยนใช่ป่ะ
นี่ฮะ
ไปท้ายเดิม
อันนี้ไฟท้ายเดิมของตัวนี้เหรอ
ของของปีใหม่มันจะมีคูเป้มันจะมีสองตัวใช่ไหมตัวเก่ากับตัวใหม่ปีเก้าหกถึงเก้าแปดแล้วก็
อ๋อ
เก้าเก้าถึงสองพัน
อ่า
สองพันก็จะเป็นหน้าเล็บ
หน้าเล็บก็คือ
ไฟมันจะเล็กๆหน่อย
กูโง่หนักกว่าเดิมอีกตอนนี้จาก
ไม่มันจะมี
ไม่เคยเห็นมันจะมีไฟแบบ
จากโง่แล้วโง่กว่าเดิม
สีส้มใช่ไหม
แดงส้มเออแดงส้ม
อ่าอันนั้นจะเป็นตัวเก่า
อ๋อนี่ตัว
อ๋อ
พอปีใหม่จะเป็นไฟนี้ใช่
ใหม่แล้วแบบ minor เงี้ย
อารมณ์แบบ minor change อะไรอย่างงี้อ่า
ใช่แล้ว
อ๋อแล้วถ้าเป็นตัวนอกอ่ะ
ตัวนอกอย่างนี้
อ๋อนี่ตัวนอก
มันต่างแค่ภายในปะใช่ไหมข้างนอกอะตัวนอกอะ
ภายใน ภายในไม่ต่างก็จะต่างแค่ภายนอกเฉยๆแค่กันชนหน้าภายหน้าแล้วก็ไฟท้ายเปลี่ยนแต่มันใส่ด้วยกันได้นะ
อ๋อ อ๋อใช้กันได้ใช่ไหมเอ้ยแต่ว่าคูเป้มันมีตัว
ใช่
อี เจ วัน เนี่ยนี่ใช่ไหม
เป็นของ E มันเหมือนหน้าตาจะเหมือน อี จี
เออเออใช่ใช่
เขาเรียกว่า อี เจ วัน
อ่าใช่ใช่
อ๋อ
ที่อยู่ในปลายฟาดแรกที่ผมเคยบอกพี่พีคราวก่อนเนี่ย
เออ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 
คลิปพลกร
แต่อันนั้นอันนั้นมันมีมีแต่สี่ประตูหรือว่ามี
มีสามประตูสี่ประตูสองประตูเหมือนกัน
อ๋อมีสามเลย
ใช่
อันนี้ก็มีสามประตูสี่ประตูสองประตูสามประตูจะเป็น อี เค ไน ไง
อ๋อเออ
อ่าใช่ใช่ใช่
แต่ว่าญี่ปุ่นเขาจะเล่น อี เจ วัน มากกว่า ญี่ปุ่นไม่มีไม่มีไม่มีคูเป้
ใช่ไหม อ๋อก็
แต่ว่า
ก็เหมือนบ้านเราที่ไม่มี เจ วัน
ใช่สับกัน
อ่าเหมือนกัน
เห็นอะไรวะอเมริกาช่วงหนึ่งขึ้นนะตัวนี้
สลับกัน
ก็อเมริกาจะมีตัวนี้ ญี่ปุ่นไม่มี
อ๋อ อ่า
อ๋อมันก็เลยแบบหายาก
ใช่
นิดนึง
ใช่
นิดนึง
แต่ละประเทศก็ต่างกันไป
อืม
ดูท่อดีกว่านี่
ท่อจีไปไหนฟังเสียงหน่อยสิ
จีไป แมนมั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 นเสียงอย่างนี้เลยสตาร์ทมาอย่างนี้เลย
เดี๋ยว
พี่กรณ์ทักมาไม่ใช่รถไม่ใช่เสียงท่อร้านกูนะไหนฟังเสียงหน่อยดิ
เอาละ
ซื้อครับ
ยังครับ
เคยเห็นที่เขาซื้อท่อปะ อ่าเสียงก็จะไม่ค่อยโดนหูเท่าไหร่
อ่าใช่กำลังดี หนวกหูแล้วเนี่ย พอแล้วพอแล้วพอแล้ว
พอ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 เดี๋ยวโดนด่า
เอออ่ะแปลว่าเสียงเสียงกำลังดีไม่ดังมาก
เสียงมันออกทุ้มๆเนาะ
อ่าใช่เลย
เสียงแน่นๆ
แต่ถ้าของพี่ก๊อตมันจะ
แน่น
ว้าว
พี่ก๊อตจะดังกว่านี้เพราะพี่ก๊อตเครื่องเขาทำมา
ๆอีเคียนายพี่กัสเพราะว่าเพราะของของพี่กัสยิงสดด้วยอีเคียนายคันนั้นเออเ
อ๋อยิงสด
ใช่
อ้ยยิงสดแล้วก็อ่าสี่ลิ้นด้วย
ใช่สี่ลิ้นด้วยกำลังกำลังอัดไง
เสียงมันเลยแบบแพท
อันนี้ยิงดิบลิ้นเดียว
แบบฟึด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 
ลิ้นเดียว
อ่ะเดี๋ยวเราไป test กันสักนิดนึงว่ามันแรงแค่ไหน
ได้ test ไหนดี
เออสนามบินเลยไหม
ได้ครับเดี๋ยวเอาสุวรรณภูมิปิดสนามบินเลยอะไรเนี่ย
ขอค่าน้ำมันด้วย
โอเคมาเดี๋ยวไป test กัน มาเดินเข้ามาขึ้นรถ
เออไป
มาเดี๋ยวเราจะไป test กันนะครับผม
แต่เสียงมันดังนะพี่
ได้ยินอยู่รถไอ้บิ๊กก็ดัง เคยลอง top speed ยัง
ยังไม่กล้าร้อยแปดก็ยกแล้ว
มันต้องรอ run-in ก่อนปะ
มัน มันไม่ต้องก็ได้เพราะว่าเครื่องมันไม่ได้ถอดเครื่องไม่ได้ไม่ได้เปิด
อ๋อ โอ้โหย
แต่มันฟรีทิ้ง
เย็ดเข้
อันนี้แค่ไหลออกนะอันนี้ฟรีทิ้ง
เออ
ใช่
มันฟรีเพราะยางเหรอ
ใช่ฟรีเพราะยางยางมันไม่เกาะ
แต่ไม่โคตรแรงเลย ครับผมก็ไป test มาแล้ว มันฟรีนะ
ใช่ฟรีทิ้งมันฟรีทิ้งหมดเลย
เปลี่ยนยางก็จะไม่ฟรีแล้ว
ก็จะดีขึ้น
ก็จะเสียตังค์ไง
ใช่เสียตังค์ไม่ดีละ
เล่นมุกอะไรเนี่ยอ๋อไม่ใช่พี่
อะไรเนี่ย
เออมันก็
แล้วก็เปลี่ยนยางก็จะดีขึ้น
อยากเปลี่ยนยางอย่างเดียว
เปลี่ยนยาง
ที่จะทำเนี่ย
ใช่อาจจะเปลี่ยนล้ออาจจะเปลี่ยนล้อด้วย
เป็นยางจัดทรง
เปลี่ยนลาย
ใช่
เปลี่ยนสีไหมสีล้อ
เปลี่ยน
เปลี่ยนเป็นอะไร
ยังไม่รู้
สีดำสีน้ำตาลเข้มไหม
ประมาณนั้นอะดูก่อน
อ่าประมาณนั้น
สีน้ำเงิน
ดูก่อนยังคิดไม่ออก
อ่าคิดไม่ออก
ทุกอย่างคือดูก่อน
<laughs>
เออก็ประมาณนี้
คิดไม่ออก
ความแรงก็ประมาณนี้แรงแรงไหม
แรงไม่รู้
มึงไม่ได้นั่งนี่
อ๋อ
ไม่แต่จริงๆอะเมื่อกี้ทางมันเล็ก
ทางมันเล็ก
ถ้าทางอย่างนี้
ถนนไม่พอวิ่งไง
ใช่ถนนมันพอ
เดี๋ยว
มีแต่รถแรงๆว่ะ
ไปถนนใหญ่รถมันติดไงก็เลยแบบเออสั้นๆพอมืดแล้วด้วยอะไรอย่างเงี้ย
อืม
สุดท้ายแล้วก็กลับมาตายที่เดิมนะภาสกรเซอร์วิส
นะครับก็ถ้าใครยังไม่ได้ดูก็อย่าลืมไปดูนะครับ
ภาสกรเซอร์วิส
คลิปที่สามปึ้ง ตึงแล้วตึงอีก
ตึงแล้วตึงอีก
นั่นแหละอย่าลืมติดตามคลิปนี้แล้วก็คลิปภาสกรเซอร์วิสด้วยนะครับผม
เรียกเจ้าตัวมาเรียกเจ้าตัว
ครับผม
มันทำ
เฮ้ยเฮ้ยรถแรงมารถแรงมา
ถอยรถอยู่ไหม
เอ้ย
เฮ้ยเฮ้ยรถแรงมารถแรงมา
ถอยเข้ากล้องซะด้วย
<laughs>
ไอ้บิ๊กปะเนี่ยไอ้บิ๊กขับปะเนี่ย
ใช่
ฝากติดตามคันนี้ด้วยนะฮะ
นะครับผม
คันเนี้ย ซี หกสาม
คันนี้รีวิวไปแบบมืดๆแล้ว
เอส
มันคนละคลิปกัน <laughs> มึงอ่านกลับมา
มัวซั่วไปหมดเลย มัวซั่วไปหมดเลย
<laughs> กูสงสารคนตัดเหลือเกินมันคนละคลิปกัน
นะฮะ
อ่าก็อย่าลืมไปติดตามเดี๋ยวรีวิวแบบเต็มๆอีกทีนึงอ่ะหันไปหน่อย
อ่า
เดี๋ยวรีวิวแบบเต็มๆอีกทีนึง
อ่า
ติดตามในคลิปอื่น
ครับผม
นะครับผม
ไว้เจอกัน
ใครใครสปอนเซอร์ เครื่องมาให้
เดี๋ยวอันนี้คลิปรถใครเนี่ย
<laughs> รถมึงรถมึง เออฝากนิดเดียวไงโอเค
อ่า
ก็วันนี้ลาไปแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับผมปิ้งปิ้งปิ้ง
ติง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 
โอเคอย่าลืมติดตามนะครับผมใครอยากให้เรามารีวิวรถอะไรก็คอมเมนต์มาข้างล่างดนตรีมึงเยอะนะไอ้เหี้ย
ต่อเลย <laughs> โอเคครับ
แบบไม่ต้องใส่ดนตรีเลยอะ
เจอกันทุกคน
โอเคครับบ๊ายบาย
บ๊ายบาย